สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ New World Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของ Town Project นะครับหรือว่า เควสเมืองที่เพื่อนๆเรียกกัน ตัวของ เควสเมืองเนี่ยเป็น Quest หลักเลยนะครับที่ใช้ในการ Level Up ตัวละครของเรา ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่สามารถ Level Up ตัวละครของเราได้เร็วที่สุดในเกมเลยครับผม ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งแยกประเภทของ Town Project นะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบแล้วมีอะไรบ้าง และสุดท้ายผมจะสรุปให้นะครับว่าอันไหนเนี่ยเราควรทำแล้วอันไหนเราไม่ควรทำครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ทุกแบบแหละ แต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็จะเสียตัวของ Resource หรือว่าตัวของวัสดุอุปกรณ์เยอะเกินไปนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มกับ EXP ที่เราได้กลับมานะครับ และช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะสรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับ เป็น Top 3 Town Project ถ้าเราต้องการจะ Level Up ตัวละครของเราให้เร็วที่สุด เราจะต้องทำอันไหนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักตัวของ Town Project กันก่อนนะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบ แล้วเจ้า Town Project พวกนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาด้วยนะครับ หลักๆแล้ว Town Project เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 แบบนะครับก็จะมีแบบ Explorer นะครับให้เราออกไปค้นสุสานให้เราไปค้นพวกโบราณสถานนะครับแบบที่ 2 ก็คือ Hunting นะครับให้เราไปล่าสัตว์ แบบที่ 3 ก็คือเป็นแบบที่ให้เราออกไป Gathering แล้วเอาของพวกนี้เนี่ยมา Refining นะครับมาผลิตทำให้บริสุทธิ์ขึ้น และแบบสุดท้ายนะครับแบบที่ 5 ก็คือ Crafting ครับผม เรามาไล่ดูรายละเอียดไปทีละแบบเลยนะครับ แบบแรกก็คือ exploring นะครับ Town Project ที่ให้เราออกไปค้นหาของต่างๆ หาหีบต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้เนี่ยทำได้นะครับรับไว้ถ้าเราเดินผ่านก็ไปหานะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอามาเป็น quest หลักนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องพุ่งไปหาของตลอดเวลาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลา มันจะเสียเวลาตอนที่เราเดินไปนะครับ เพราะว่าจุดที่เขาให้ไปส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ห่างกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอตัวของ Explorer Exploring เนี่ยให้เราเอาไปทำคู่กันกับตัวของ Faction Mission นะครับ ถ้ามันไปทางเดียวกันก็คือทำแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ไปทางเดียวกันก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ Town Project แบบที่2นะครับนั่นก็คือการ Hunting หรือว่าการออกไปล่าสัตว์นั่นเองนะครับ ซึ่งการล่าสัตว์เนี่ยโดยส่วนตัวผมแล้วผมจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ว่าสัตว์จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ จริง ๆ เราสามารถใช้ตัวช่วยได้นะก็คือเว็บไซต์นอกนะครับที่เป็นแผนที่มันจะบอกได้ว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ต่อให้เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ยังต้องเดินไกลอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างเสียเวลา เพราะฉะนั้นตัวของการล่าสัตว์เนี่ยถ้าเป็นสัตว์แปลกๆ อย่างเช่น goat แพะ sheep bison หรือว่าพวกหมีเนี่ยผมจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับผมจะรับแต่สัตว์ที่มันหาง่ายๆ แล้วก็เจอบ่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นกระต่ายนะครับ rabbit turkey ไก่งวง หมูป่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหมาป่านะครับ wolf สี่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่หาง่ายนะครับมันอยู่ทั่วไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่รอบๆเมืองที่เราเกิดนะครับ รับทิ้งๆไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกไปตั้งใจล่ามันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเดินผ่านตี แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ Town Project รูปแบบต่อมาก็คือการ Gathering นั่นเองนะครับ การ Gathering เนี่ยหลักๆแล้วมันจะให้เราออกไปหาของนะครับ ซึ่งของเริ่มต้นที่หาได้ง่ายๆเลยก็จะมีน้ำมี flint แล้วก็มีต้นไม้นะครับ หลักๆ แล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยตัว Town Project มันจะให้เราส่งของที่ tier สูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งไอตัว Town Project ตรงนี้เนี่ยมันจะไปผูกอยู่กับตัวของ Trade Skill ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดมาที่หน้า Trade Skill ของเรานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับผม มันก็จะแบ่งเป็น crafting refining gathering นะครับ มันก็จะมี Town Project ในทุกหมวดหมู่นะครับ ก็คือ Town Project ในหมวด logging ตัดไม้ mining นะครับ harvesting skinning ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ fishing ในหมวด gathering แล้วในหมวดนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปที่หมวด refining ด้วยนะครับ ถ้าเป็น logging ก็จะเป็น woodworking นะครับ เป็น mining ก็เป็น smelting อะไรประมาณนี้เนี่ย มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ เราลองมาดูตัว Town Project คร่าวๆของหมวดนี้กันนะครับ หมวด gathering กับ refining เนี่ย ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับตามเลเวลของ Trade Skill ของเรา ยกตัวอย่างเช่นที่ผมโชว์ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นไม้ขั้นที่ 1 ไม้ขั้นที่ 2 แล้วก็ไม้ขั้นที่ 3 ใช่ไหมครับ ตัวหนังก็เหมือนกัน ซึ่งตอนแรกอ่ะมันจะให้เราไปหาแค่ไม้ปกติกับไม้ขั้นที่2นะครับที่เราสามารถ craft ได้ แต่ว่าหลังจากที่เราทำการ level up ตัวของ skill ตัดไม้ของเรานะครับไปถึงเลเวลที่สูงกว่า หรือว่าตัวของ woodworking ของเราไปถึงเลเวลที่สูงกว่านะครับมันจะเริ่ม require ไม้ที่แบบ tier ที่สูงขึ้นไปนะครับ ตัวหนังก็เช่นกัน นอกจากนี้นะครับก็จะมีทางฝั่งของไฟเบอร์นะครับกับลินิน แล้วหลังจากนั้นมันจะขอเป็นซาตินนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือเหล็กนะครับ iron มันจะขอ iron ธรรมดาก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะขอ iron ingot และหลังจากนั้นมันก็จะขอ steel นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเราทำได้นะครับในช่วงต้นเกม แต่ว่าหลังๆ ให้เราเก็บตัวของวัสดุอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเอาไป craft แล้วเก็บไว้ craft ของดีกว่า ถ้าเราเอาของ raw นะครับของ tier 1ตรงนี้เนี่ยไป craft เป็นของออกมานะเราจะได้ EXP มากกว่าตอนเรา craft นะครับซึ่งผมมองว่าทำได้ตอนต้นเกม หรือว่าเราส่งได้ในกรณีที่เรามีมันเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันใช้เยอะนะครับ ผมมองว่ายังไงเอาไป craft ก็คุ้มกว่า อย่างเช่นบางอันเนี่ยเหมือนมันให้เราส่ง coarse leather 90 อันแบบเนี้ยมันใช้ตัวของ raw hide นะครับ ซึ่ง raw hide เนี่ย 4 อันได้ coarse leather 1 อัน มันก็แปลว่าเราต้องส่ง raw hide ทั้งหมด 360 อันนะครับ เราต้องล่าหมาป่ากี่ตัวกว่าจะได้ 360 อันนะครับ อะไรประมาณนี้ ยกเว้นว่าเพื่อนๆ ขึ้นไป tier สูงๆแล้วนะครับ monster level สูงๆ มันก็จะ drop หนังเยอะขึ้นนะครับ และ Town Project ประเภทต่อมาก็คือการตกปลานั่นเองนะครับ การตกปลาเนี่ยมันก็นับอยู่ในหมวด Gathering นั่นแหละ แต่ว่าผมแบ่งแยกออกมาเพราะผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่าใครชอบตกปลาจริงๆนะครับ เรามีปลาเยอะมากๆ แต่ผมคิดว่าต่อให้เรามีปลาเยอะมากๆนะครับ เราก็ควรจะเก็บปลาไว้ไม่ต้องส่ง Town Project นะครับ เอาไปทำอาหารน่าจะดีกว่าครับผม เพราะการทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วได้ EXP เยอะมาก ในการทำ Town Project ของการตกปลาเนี่ยมันก็จะ request ตัวปลาปกติเลยนะครับ อย่างเช่นรูปแรกนะครับ ขอแซลมอน แล้วก็ request ตัวของ fillet นะครับ ปลาที่เราแล่มาแล้ว และสุดท้ายก็คือเบ็ดนะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของน้ำมันปลานะครับ ซึ่งจะได้มาจากการแล่ปลาเหมือนกัน ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ต้องส่งนะครับ เอาไปทำอาหารได้ EXP เยอะกว่า และ Town Project รูปแบบต่อมานะครับ ซึ่งเป็น Town Project ที่ทุกคนควรทำนะครับ นั่นก็คือหัวข้อ Crafting นั่นเองนะครับ Town Project ในการ Crafting เนี่ยหลักๆ แล้วเขาจะให้เรา craft 2 อย่างนะครับ ก็จะมี Weapon Smithing กับ Armor Smithing นะครับทำเสื้อเกราะกับทำอาวุธนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ทำเสื้อเกราะกับทำอาวุธเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ เขา require อุปกรณ์ที่น้อยมากและได้ EXP เยอะมากนะครับ ซึ่งตัวของ Weapon Smithing เนี่ยหลังจากที่เรารับตัวของ Town Project มาแล้วนะครับ เขาจะให้ตัว Recipe กับเรามานะครับ แล้วหลังจากที่เราได้ Recipe มาแล้วเนี่ย มันจะมาเพิ่มอยู่ในตัวของ Forge ของเรานะครับ ให้เรามาที่โต๊ะ Forge นะครับ จะเป็น tier ไหนก็ได้ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่า Recipe from Quest นะครับ จะเห็นว่าของผมเนี่ยผมรับมาเยอะเลย แล้วตัวของการ craft เนี่ยมันก็มี tier ของมันเหมือนกันนะครับ tier แรกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาตอนที่เรามี level craft ถึง level 50 นะครับ ขั้นที่ 1 มันจะให้เรา craft ตัวของกล่องอาวุธเนี่ยจะใช้อุปกรณ์น้อยมากเลยนะครับ ใช้เหล็กแบบธรรมดาเลยเนี่ย 10 อัน ใช้ไม้ 10 แล้วก็ใช้ rawhide 10 นะครับ แต่จะเห็นว่าตัวของ EXP ที่ได้เนี่ยคือเยอะมากนะครับ ได้ถึง 372 Weapon Smithing เลย คือเราจะได้ทั้ง Level Craft แล้วก็ Level ปกติของเรานะครับ ตอนที่เราไปส่ง Town Board และหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ Weapon Smithing ของเราถึง 50 แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็น Armoring ของเราถึง 50 แล้วก็ได้ มันก็จะเปลี่ยน tier การ craft ไปนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนอุปกรณ์ไปนะ แต่จริงๆ มันก็ยังหาง่ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหล็กที่ craft ขึ้นมา เป็น timber แล้วก็เป็น coarse leather นะครับ คือเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่เป็นอุปกรณ์อีก tier หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นตัวที่ได้ EXP เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันทำง่าย แถมเรายังได้ EXP จากตัวของการ craft ด้วยนะครับ อันนี้ได้ 780 EXP ก็บวกมาประมาณ 200 นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาตัว Town Project ไปส่งเนี่ย ก็จะได้ EXP ประมาณ 1,000 ครับผม และรูปแบบการ craft อีก 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือการทำอาหารและการทำ potion นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะไปผูกกับ skill cooking ของเรากับ skill Arcana ของเรานะครับ ซึ่งตัวอาหารเนี่ยมันก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ หลักๆ จะเป็นอาหารที่เขาจะให้ตัว recipe หรือว่าให้สูตรกับเรามานะครับ เพื่อเอาไป craft และอีกแบบหนึ่งก็คือตัวของ ration นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วอาหารเนี่ยมันได้ EXP เยอะมากทั้ง 2 แบบเลยนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของการ craft ตัว recipe เนี่ยบางครั้งมันจะ require ตัวของ ingredients หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างหายากนะครับ ถ้า craft ได้ผมแนะนำให้ craft นะครับ แต่ว่าถ้า craft ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดทิ้งไปก็ได้ ส่วนใหญ่ถ้าใครไม่มีปลาไม่ได้ตกปลาเนี่ยเราก็จะ craft ตัวอาหารไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอาหารที่แบบใช้ปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นอาหารที่ใช้เนื้อเนี่ยบางครั้งเนี่ย craft ไปมันได้ EXP ประมาณ 2,000 เลยนะครับก็คือเยอะมาก ผมก็แนะนำว่าให้ craft นะครับใช้ meat จะทำค่อนข้างง่าย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปล่าสัตว์แล่หนังบ้างอยู่แล้วใช่ไหมครับเราน่าจะมีพวกเนื้อสัตว์หลงเหลืออยู่พอจะ craft ได้นะครับต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือทางฝั่งของ ration นะครับทางฝั่งของ ration เนี่ยเขาจะ require ทุกแบบที่เราสามารถ craft ได้เลยนะครับถ้าเรามาที่โต๊ะทำอาหารนะครับเปิดเข้ามาที่หน้า craft เนี่ยมันจะเขียนว่าในหมวด recovery food นะครับพวก light ration travel ration นะครับเขาจะ require ค่อนข้างบ่อยนะครับ energy light ration พวกนี้เนี่ยมันจะใช้เพิ่ม mana นะครับแล้วของในการ craft เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ที่เรามีเยอะได้นะครับหลักๆผมแนะนำว่าให้ใช้น้ำผึ้ง craft นะครับเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันหาง่ายมันได้จากในเมืองทุกเมืองอยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือการ craft potion นั่นเองนะครับหรือว่ายาเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือจะมียา potion ที่เป็น potion เลยเพิ่มเลือดกับเพิ่ม mana นะครับกับอีกแบบหนึ่งจะเป็น potion แบบ regen ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมจะพยายามส่งยาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตัวผมเองจะไม่ได้ใช้ยาเยอะนะผมจะใช้ยาแค่แบบแรกเท่านั้นนะใช้ potion แบบ weak แบบที่มัน tier ล่างสุดเลย ซึ่งพอเป็น tier สูงๆเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ส่งตัวของ Town Board นะครับถ้าเรามาที่โต๊ะ craft ยานะครับ ตรงส่วนของ potion เนี่ยก็จะมีแบบ weak ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแบบ common เขาจะ require ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ common กับแบบ strong นะครับ ซึ่งแบบ weak เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จะมีแค่ช่วงต้นเกม ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเก็บแบบ weak เอาไว้กินเองนะครับ แล้วก็แบบ common เนี่ยเอาไว้ส่งนะครับ ถ้า craft ได้ก็ craft ไปส่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่ม require ตัวของแบบ strong นะครับ strong health potion strong regen potion นะครับ ซึ่งยาพวกนี้เนี่ยมันจะ drop จาก monster ที่เราตีนะครับพวกโครงกระดูก พวก lost ต่างๆ มัน drop ยานะครับ หลังๆเนี่ย drop ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆไม่กิน ผมก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ส่ง Town Board ก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า Town Board แบบไหนเป็น Town Board ที่ให้ EXP ดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมเองนะผมคิดว่า Town Board แบบนี้ครับผมก็คือการ craft ชุดกับการ craft อาวุธนั่นเองนะครับที่ให้ EXP เยอะที่สุด เพราะว่า 1 มันใช้อุปกรณ์ในการ craft ค่อนข้างน้อยนะครับเหล็ก 10 ไฟเบอร์ 10 แค่นี้เองนะครับแล้วก็ได้ EXP แล้ว ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยข้ามตัวของการ craft อาวุธและการ craft ชุดเกราะเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันช่วยให้เรา level up ตัวของ Weapon Smithing Skill ของเรานะครับกับ Armoring ของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเก็บ level craft ตัวของอาวุธกับชุดเกราะของเราโดยการไปสร้างอาวุธชิ้นอื่นๆเนี่ยมันใช้เหล็กหรือว่าใช้อุปกรณ์อย่างอื่นค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย ซึ่งเทคนิคนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยรับ quest จากทุกเมืองเลยนะตัวของการ craft เนี่ยแล้วกลับมา craft ที่เมืองเดียวก็ได้นะครับแล้วค่อย warp ไปส่งแต่ละเมือง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการ craft อาวุธและการ craft ชุดเกราะของผมเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับคือผมรับมาจากทุกเมืองเลยแล้วค่อยมา craft ทีเดียวก็ได้นะครับแล้วค่อย warp ไปส่ง เป็นวิธีการ level up ที่เร็วที่สุดเลยครับผม รองลงมาจากนั้นนะครับผมมองว่าตัวอาหารนะครับพวก ration นะครับไม่ใช่พวก recipe แบบนี้พวก recipe แบบนี้เนี่ยบางครั้งมันจะอัพค่อนข้างยากนะครับแต่ว่า ration เนี่ยเราจะทำได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมก็มองว่าอันนี้แหละเป็นอันดับ2นะครับถ้าเราต้องการ level up ให้เร็วที่สุด ตัว potion ก็เช่นกันนะครับถ้าเขาต้องการ common potion หรือว่าจะเป็น strong potion ที่เราเก็บมาได้ ก็เอามาส่ง Town Board นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของทางฝั่งการ gathering นะครับพวกหนังพวกเหล็กพวกอะไรแบบนี้จะส่งดีไหมนะครับส่วนตัวอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่า ผมคิดว่าหนังพวกนี้เนี่ยเราเอามา craft เองจะดีกว่านะครับ craft ให้เป็น tier สูงๆนะครับเพราะว่าเวลาเรา craft เนี่ยเราก็จะได้ EXP เพิ่มมาด้วยนะครับยกเว้นว่าเราเหลือเยอะจริงๆแล้วค่อยเอาไปส่ง Town Board นะครับ ส่งใน tier สูงๆน่าจะดีกว่าในความคิดเห็นของผมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ craft ก่อนพอเรา craft เสร็จปุ๊บเราจะได้ EXP จากการ craft รอบที่ 1 แล้วจะได้ EXP ซ้อน 2 รอบที่ 2 ตอนที่เราไปส่ง Town Board นะครับโอเค สุดท้ายนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องของ Town Board หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ ก็ลองไปทำกันดู Town Board เนี่ยเป็นวิธีที่ level up ตัวละครของเราได้เร็วที่สุดจริงๆนะครับในเกม แต่ว่าข้อเสียของมันมีอยู่แค่อย่างเดียว มันไม่สามารถ level up ทางฝั่งของอาวุธ หรือว่า weapon skill ของเราได้นะครับ เราต้องไปตีมอนเอาเองอันนั้นน่ะ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ New World วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ